สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านสวนสวยๆกันอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้นะคะพิกัดจะอยู่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินนะคะ 342 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ ยกแปลงเลย2,200,000 บาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในสวนนะคะจะมีต้นทุเรียนต้นมะยงชิดต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ เช่นโรงจอดรถหรือว่าโรงเก็บของอีกนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนมีเครดิตดี อยากจะยื่นกู้นะคะ ก็มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ บ้านหลังนี้สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ส่วนค่าโอนค่าภาษีมาคุยกันค่ะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านและที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านเนาะบ้านของเราอะค่ะจะอยู่ใกล้กับวัดศรีมงคลนะคะ เข้ามาจากถนนหน้าวัดอะค่ะเข้ามาประมาณ 70 เมตรนะคะ ก็เข้ามาก็ตัวบ้านเราจะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนะคะ ถนนที่เข้าบ้านนะคะ กว้าง 4 เมตรเนาะ ตัวบ้านนะคะจะมีการล้อมรั้วลวดหนามไว้นะคะ ล้อมไว้ทุกด้านเลยนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นด้านนี้เนาะบ้านหลังนี้ปลูกสร้างไว้ปี 2559 นะคะ ก็รวมอายุแค่ 7 ปีเองนะคะ บ้านค่อนข้างกว้างค่ะ มีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบ้าน นะคะ จะเป็นภายนอกบ้าน เดี๋ยวเหล่งพาไปชมสวนก่อนเนาะตามเหล่งมาดูสวนก่อน สวนก็จะเป็นมะยงชิดนะคะ ด้านเนี้ยมะยงชิดมี 25 ต้นนะคะ ต้นใหญ่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เห็นล้อมคอกไว้เจ้าของทำเพาะพันธุ์ไก่ชนนะคะ ถ้า ขายเรียบร้อยแล้วก็เจ้าของก็จะเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นของไก่ชนนะ แล้วก็จะมีทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็จะมีต้นไซส์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นเล็กกว่านี้นะคะ รวมทุเรียนก็จะมี 5 ต้นเนาะ ทุเรียนน่าจะอีกประมาณสัก 2 ปีอะค่ะ ลูกค้าก็จะเก็บ ผลผลิตได้เนาะ ตัวรั้วเนี่ยค่ะ ที่รั้วรอบๆเนี่ยเป็นรั้วหมดเลย ด้านนี้ก็จะมีโรงจอดรถให้นะคะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของเนาะ มีน้องหมาอยู่ มีโรงจอดรถ มีห้องเก็บของนะคะ ตรงนี้นะคะที่ดินของเราเนี่ยหน้ากว้าง 62 เมตรนะคะ แนวยาว นะคะ แนวยาวประมาณสัก 22 เมตรนะคะ จะเป็นที่ดินหน้ากว้างติดถนนเนาะ หันหน้านะคะ ที่ดินแปลงเนี้ยจะหันหน้าออกทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ออกหน้าถนนนะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 8 เมตรนะคะ แล้วก็ที่บ้านก็ ปลูก เพาะพันธุ์ต้นกัญชาไว้นะคะ อันนี้ไม่ได้แถมเนาะ เดี๋ยวเจ้าของเขาเอาออกไปนะ อันนี้เล็งพาดูรอบตัวบ้านก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นที่เขาปลูกไว้นะคะ ทำร่มไว้ให้กับไก่ชนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีประมาณ3โรงเรือนเนาะ ด้านหลังก็เป็นที่โล่งๆ มีผลไม้ มีมะม่วงด้วยด้านหลัง พาไปดูมะม่วง มะม่วงก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ตัวที่เป็นไก่ชนทั้งหลายนะคะ รื้อไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นมะยงชิดเนาะ ถ้าเคลียร์โรงไก่ไปแล้วก็จะ ดูโล่งกว้างก็ปลูกผลไม้ได้อีกเยอะเลย หรือทำบ้านอีกหลังหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะที่แปลงนี้ก็เกือบไร่เนาะ ขาดอีกแค่ 58 วาก็ 1 ไร่นะ อันเนี้ยมะม่วงนะคะ มะม่วงเก็บผลผลิตละ อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน ค่อนข้างเยอะนะคะ ด้านเนี้ย ลูกค้าไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันจะเปลี่ยว อันนี้ก็คือมีเพื่อนบ้านตลอดเลย แล้วก็ถนนนะคะ คนใช้ถนนก็มีไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าถนน 4 เมตรจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางไหม ไม่มีนะคะ พาดูรอบบริเวณบ้านเนาะ ก็กั้นรั้วไว้หมด อันนี้ถ้าตัดหญ้าดี ตัดแต่งกิ่งไม้ดีๆก็สวยนะคะ พื้นที่เยอะด้วย ใครอยากมีบ้านผวนนะคะ เหมาะมากๆเลย ขนุนก็ต้นใหญ่ แล้วบ้านก็ไม่ได้โทรมเลย เพราะว่าบ้านแค่ 7 ปีเองนะคะ เขาค่อนข้างจะปลูก ค่อนข้างมาตรฐานเลย บริเวณตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ นี่พาเข้าไปดูบ้านนะคะ อันนี้ก็เราจะเริ่มเข้าไปดูในบ้าน ประตูด้านนอกเป็นประตูไม้ มีเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ ไว้ เจ้าของนะคะจะแถมแอร์ให้นะคะ กับเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ นอกนั้นเจ้าของก็จะเอาไปหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือห้องโถงเนาะ อันนี้ แล้วก็เราไปดูห้องนอนกัน ห้องนอนนะคะ ก็อันนี้ห้องที่1ก็มีแอร์นะคะ ตีฝ้าไว้ เรียบร้อย ห้องที่2เป็นห้องที่2ตีฝ้าไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นฝ้าฉาบเรียบเนาะ พื้นก็ปูกระเบื้องไว้นะคะ บ้านหลังนี้ แล้วก็ห้องน้ำมี2ห้องนะคะ ห้องที่1ห้องที่2สำหรับท่านไหนที่ตามหานะคะ บ้านสวนบ้านหลังนี้ก็เหมาะนะคะ เล็งพาไปชมห้องครัวห้องทานข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องทานข้าวนะคะ หรือจะทำเป็นห้องครัว ในนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเจ้าของทำครัวไทยไว้ด้านนอกอีกนะคะ อันนี้มีครัวไทยด้านนอกต่อเติมมาอีกนะคะ ครัวไทย ครัวไทยก็ปูกระเบื้องเช่นกันเนาะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดทุกห้องเลยนะคะ เดิมทีเดียวเจ้าของตั้งไว้ 2,650,000 เนาะ ตอนนี้เจ้าของรีบขาย ก็เลยลดราคามาที่ 2,200,000 นะคะ เหมาะเลย พิกัดตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับวัดศรีมงคลนะคะ ที่เหล่งชี้ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เข้ามาแค่ประมาณสัก 70 เมตรนะคะ แล้วก็ วัดโพสีนะคะ ทางไปศรีนาวาเนี่ยห่างจากที่ดินแปลงเนี้ย1.2 กิโลนะคะ 1 กิโล 1.2 กิโล โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ย12 กิโล หรือวัดระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ย88 กิโลนะคะ เดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ หรือชั่วโมงกว่าๆถ้ารถไม่ติดเนาะ ตัวบ้านให้ดูอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็นหมู่1เนาะบ้านตรงนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างเยอะ หากลูกค้านะคะสนใจบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ บางท่านอยากทำสินเชื่อนะคะ ให้มาคุยกันก็ได้นะคะ สามารถสอบถามที่เหล่งมาได้ที่เบอร์โทร 091-546-6541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากลูกค้าฟังไม่ทัน ลูกค้าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ จะได้อธิบายรายละเอียดเผื่อลูกค้ามีข้อซักถามข้อสงสัยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ